พร้อมแล้ว ขับกล่อมเลยลูก
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะ
ปาจิโต เสียงดีจังวะ ก็งันงันน่ะ ไม่เห็นจะเพาะเลย
คนรัก มากมาย
น้องเสียงใสมากเลยนะคะ
ผมชอบครับร้องได้เพราะมากครับ
ดี ตอส แม่ชอบพูดเลย
คุณเชอร์มาเบลครับผมตื่นเต้นไหมครับคนก่อนหน้าของคุณนี่ร้องดีมากๆเลยครับ
อ๋อ ไม่สักนิดเลยค่ะชิลมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณลองร้องโชว์ทั้งบ้านให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ I want to know อาเป็นตัวไม่ได้จะเจ็บ
พอแล้ว พอแล้วครับ
ร้องพอใช่ไหมคะให้ผ่านเข้ารอบไปเลยใช่ไหมคะ
ให้กลับบ้านนะครับ เสียงคนหรือเสียงนกแก้ว พอถ่ายทำไมล่ะ ไม่ต้อง on air นะ
ตลกอ่ะ หัวเราะอะไรไม่ทราบ ก็หัวเราะเธอไง ยังไม่ทันได้ร้องให้กรรมการฟัง ก็ตกรอบซะแล้ว เสียงอย่างกับควายออกลูกเลย
หมายเลข1126ค่ะ
หนีกลับบ้านไปแล้วล่ะค่ะ
งานหมายเลข1127เชิญค่ะ
ตัว มาแล้วมาแล้ว สู้ๆนะจ๊ะ สู้